ตลาดนักเตะกำลังระอุ อาร์เซนอลจะได้ตัวเกปา เชลซียื่นซื้อดาวรุ่งดอร์ทมุนด์ อัลฮิลาลใกล้ปิดดีลโอซิมเฮน ส่วนลิเวอร์พูลได้ประตูดาวรุ่งเสริมทัพ ไปฟังสรุปข่าวร้อนๆวันนี้กันเลยครับ อาร์เซนอลใกล้คว้าเกปาจากเชลซี อาร์เซนอลใกล้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเกปา อาริซาบาลากา ผู้รักษาประตูจากเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งสองฝ่ายตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้เรียบร้อย โดยเกปายอมรับบทบาทเป็นตัวสำรองของดาบิดรายา ดีลนี้จะเป็นสัญญาระยะยาว และอาร์เซนอลเตรียมจ่ายค่าฉีกสัญญา 5 ล้านปอนด์ตามที่รายงานโดยกันเนอร์บล็อก เชลซีเปิดฉากล่าตัวเจมี่ไบโนกิเทนส์จากดอร์ทมุนด์ เชลซีได้ยื่นข้อเสนอเบื้องต้นเกินกว่า 35 ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวเจมี่ไบโนกิเทนส์ดาวรุ่งของบอรุเซียดอร์ทมุนด์แม้ยังไม่มีการตกลงระหว่างสโมสร แต่ตัวนักเตะเองตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีแล้ว แมนซิตี้ยังถือสิทธิ์ 10%ของค่าตัวในการขายครั้งนี้ ดอร์ทมุนด์ปฏิเสธข้อเสนอแรก แต่เชลซีจะกลับมายื่นข้อเสนอใหม่พร้อมโบนัสเสริม และที่สำคัญไบโนกิเทนส์ต้องการย้ายร่วมทัพสิงห์บลูอย่างชัดเจน อัลฮิลาลเดินหน้าเต็มกำลังล่าโอซิมเฮนจากนาโปลี อัลฮิลาลทีมยักษ์ใหญ่จากซาอุดีอาระเบีย เตรียมการเดินทางและตรวจร่างกายให้กับวิกเตอร์โอซิมเฮนหลังยื่นข้อเสนอใหม่มูลค่า 75 ล้านยูโร ซึ่งนาโปลีตอบรับแล้ว ตอนนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนักเตะ โดยทางอัลฮิลาลเสนอค่าเหนื่อย 40 ล้านยูโรต่อปี พร้อมโบนัสอีก 5 ล้านยูโร พวกเขาหวังดึงโอซิมเฮนไปร่วมทัพในฟุตบอลสโมสรโลก อย่างไรก็ตาม ยังมีกาลาตาซารายและอีกหลายทีมกำลังพยายามชิงตัวเขา การตัดสินใจจะเกิดขึ้นในไม่กี่วันข้างหน้า ลิเวอร์พูลคว้าตัวผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย 20 ปี ลิเวอร์พูลคว้าตัวอาร์มินเปกซี่นายทวารวัย 20 ปีจากพุสกัสอาคาเดเมีย โดยจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการระยะยาวของสโมสร ดีลนี้ถือเป็นการขายนักเตะที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรพุสกัสอาคาเดเมีย และเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของลิเวอร์พูลในการวางรากฐานอนาคต ตลาดซื้อขายรอบนี้ยังไม่จบง่ายๆ ใครจะได้ใครจะไป รอให้คุณติดตามตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่กับสรุปข่าวลูกหนังร้อนๆ แบบเข้าใจง่ายสไตล์คนรักฟุตบอลครับ